มีพุทธพจน์ ที่มาใน มังคลตทีปนี นิธิกันว่า บุญญานิธินั้น ให้สมบัติน่าใคร่ทุกอย่าง แก่ทวยเทพและมนุษย์ ทวยเทพ และมนุษย์ ปรารถนาผลใดๆผลนั้นๆทั้งปวง ย่อมได้ด้วยบุญญานิธินั้น ความเป็นผู้มีวรรณะงาม ความเป็นผู้มีเสียงไพเราะ ความมีสวดทรงสมส่วน ความเป็นผู้มีรูปสวย ความเป็นใหญ่ ความมีบริวาร ผลทั้งปวงย่อมได้ด้วยบุญญานิธินั้น บุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ทั้งในอดีตปัจจุบัน และก็ในอนาคต จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า บุญ เป็นชื่อของความสุข คนที่มีความสุขก็เพราะมีบุญมาก คนที่มีความทุกข์ก็เพราะมีบุญน้อย ความสำเร็จในชีวิตก็เช่นกัน ใครที่มีบุญมาก ความสำเร็จในชีวิตก็มีมาก จะทำธุรกิจการงานอะไรก็สำเร็จหมด แล้วก็ได้ผลเกินควรเกินคาด ตรงกันข้าม คนที่มีบุญน้อย จะทำอะไรมันก็ฝืดเคือง ได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำธุรกิจการงานก็ขาดทุน ได้ไม่พอกับที่ลงทุนลงไป บางทีซ้ำร้ายไปกว่านั้น ถึงกับล้มละลายก็มี เพราะฉะนั้น บุญนี่แหละที่มีอานุภาพ เกินกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะหมั่น สั่งสมบุญให้กับตัวของเราเอง ให้ได้มากๆเอาไว้ บุญก็จะได้ช่วยประคับประคองเรา ในเส้นทางการสร้างบารมีตลอดไป เหมือนพระภัททชิเถระ ที่ท่านสั่งสมบุญไว้มากมาย จนในที่สุด บุญนั้นก็สามารถ ช่วยท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ในพระพุทธศาสนา ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ พระเถระ ท่านเคยบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ พอเจริญวัยบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน จนจบการศึกษา ในศิลปศาสตร์ของพราหมณ์ แล้วท่านก็มีจิตใฝ่ในการบวช ไม่มีความต้องการที่จะครองเรือน จึงออกบวชในลัทธิภายนอก ได้ถือเพศเป็นดาบส สร้างอาสมอยู่ในป่า วันหนึ่ง ก็ได้มองเห็นพระบรมศาสดา เสด็จมาทางอากาศ ก็บังเกิด จิตใจเลื่อมใสในจริยวัตร ของพระองค์เป็นอย่างมาก จึงได้ยืนประคองอัญชลี พระบรมศาสดาทรงเห็นอัธยาศัยของท่าน จึงเสด็จลงจากอากาศ มาประทับยืนณที่ใกล้อาสมของท่าน ท่านได้น้อม น้ำผึ้ง เง่าบัว เนยใสและนมสด เข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนุเคราะห์แก่ท่าน และทรงกระทำอนุโมทนากถา เสด็จหลีกไป ด้วยบุญกรรมนั้น ท่านได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ดำรงอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้น จนตลอดอายุไข จุติจากอัตภาพนั้น ก็ท่องเที่ยวไปมา ในสุคติภพอย่างเดียว ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ท่านก็ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี มีทรัพย์มาก ได้ถวายผ้าไตรด้วยความเลื่อมใส แด่ภิกษุสงฆ์ ถึง หนึ่งล้านแปดแสนรูป ท่านได้ทำกุศลไว้เป็นอันมาก พอละโลกก็ได้บังเกิดในเทวโลก เมื่อเคลื่อนจากเทวโลกนั้น ก็มาบังเกิดในมนุษยโลก ในสมัยที่โลกว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้า และบุญก็บันดาลให้ท่านได้ บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยพระองค์ จุติจากอัตภาพนั้น ก็ไปบังเกิดในราชตระกูล ท่าน หมั่นพร่ำสอนทศพิธ ราชธรรมแก่พระญาติ และราชบุตรทั้งหลาย และได้บำรุงโอรสของตน จะได้บรรลุพระปัจเจกโพธิญาณ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านก็ถือเอาพระบรมธาตุ บรรจุไว้ ในเจดีย์ เพื่อสักการะบูชา ท่านได้บำเพ็ญมหากุศล อันเป็นบุญใหญ่ นับภพนับชาติไม่ถ้วนอย่างนี้ ในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ ท่านก็ได้มาบังเกิด เป็นลูกชายคนเดียว ของภัททิยเศรษฐี ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมากถึงแปดสิบโกฏ ในภัททิยนคร มีนามว่า ภัททชิกุมาร อิสริยสมบัติ โภคสมบัติ และบริวารสมบัติของท่าน ได้มีถึงในที่สุด คล้ายกับของพระโพธิสัตว์ของเรา ในภพชาติสุดท้ายนี้ เพื่อจะสงเคราะห์ภัททิยกุมาร พระบรมศาสดาก็เสด็จออกจากเมืองสาวัตถี ได้เสด็จไปยังภัททิยนคร พร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทรงประทับอยู่ใน เชตวัน ทรงรอให้ยางท่านแก่กล้าเสียก่อน วันหนึ่งเมื่อภัททชิกุมาร กำลังนั่งในปราสาท เปิดสีหบัญชร มองดู ได้เห็นมหาชน กำลังเดินไปฟังธรรมในสำนัก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความสงสัยว่า มหาชนนี้กำลังจะไปที่ไหนกัน เมื่อทราบแล้ว ก็ไปยังสำนักของพระบรมศาสดา พร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่ เพียงแค่ได้ฟังธรรมครั้งเดียว และก็เป็นครั้งแรก ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ทั้งทั้งที่ ยังประดับประดาไปด้วยอาภรณ์ทั้งหลาย พระบรมศาสดาให้โอวาท ท่านภัททิยเศรษฐีว่า บุตรชายของท่าน ประดับประดา ด้วยเครื่องอลังการ ฟังธรรม ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์แล้ว บุตรของท่าน สมควรเพื่อจะบวชเสียเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าไม่บวชก็จักปรินิพพาน เศรษฐีกราบทูลว่า บุตรของข้าพระองค์ยังเป็นคนหนุ่มแน่นอยู่ กิจด้วยการปรินิพพานจะมีไม่ได้ ขอพระองค์จงให้เขาบวชเถิด พระบรมศาสดา ทรงให้เขาได้บรรพชาอุปสมบท ประทับอยู่ในที่นั้นได้เจ็ดวันแล้ว ก็เสด็จไปยังโกติคาม ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ชาวบ้านโกติคาม ก็ถวายมหาทานแด่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระภัททชิเถระ ปรารถนาจะบรรลือสีหนาท ท่านจึงกำหนดเวลา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมา แล้วก็ได้นั่งเข้าสมาบัติ ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง เมื่อพระมหาเถระทั้งหลายมาถึง ท่านก็ไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับ ทำให้ภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน ต่างก็พากันเพ่งโทษว่า ภิกษุรูปนี้ บวชมายังไม่เท่าไร ก็กลายเป็นผู้แข็งกระด้างไปเสียแล้ว ไม่ยอมลุกขึ้นในเวลาที่พระมหาเถระทั้งหลายมาถึง ส่วนชาวบ้านโกติคาม ได้พากันผูกเรือแพเป็นอันมาก ถวายแด่พระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ พระบรมศาสดาจึงดำริว่า เราจะประกาศ ถึงอานุภาพของพระภัททชิ แล้วจึงประทับยืนบนเรือ ตรัสถามว่า ภัททชิไปไหน พระภัททชิเถระกราบทูลว่าพระเจ้าค่ะ แล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ยืนประคองอัญชลี พระบรมศาสดาตรัสว่า ภัททชิ มานี่สิ เธอจึงขึ้นเรือลำเดียวกันกับเราเถิด พระภัททชิ จึงเหาะขึ้นไปในอากาศ แล้วลงในเรือลำเดียวกันกับพระบรมศาสดาประทับ ในเวลาที่เรือแล่นไปในท่ามกลางแม่น้ำคงคา พระบรมศาสดาตรัสว่า ภัททชิ ในเวลาที่เธอเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ รัตนปราสาท จมลงในที่ไหนเล่า พระเถระกราบทูลว่า จมลงในที่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น เธอก็ควรตัดความสงสัยของเพื่อน สัพพรหมจารีทั้งหลายเถิด พระเถระจึงเอานิ้วเท้า คีบยอดปราสาท ประมาณยี่สิบห้าโยชน์ แล้วเหาะไปในอากาศ ท่านได้ยกปราสาทขึ้นสูงถึงห้าสิบโยชน์ เมื่อปราสาทถูกยกลอยไป พวกญาติของท่านในภพก่อน ซึ่งได้เกิดเป็นปลาเต่าและกบ เพราะความโลภในปราสาท ก็พากันล้มกลิ้งไปมา พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า พวกญาติเธอกำลังลำบาก พระเถระจึงปล่อยปราสาท ปราสาทก็ตั้งสถิตอยู่ตามเดิม ทำให้ภิกษุทั้งหลายหายสงสัยในคุณวิเศษของท่าน เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่คนใดคนหนึ่ง จะประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างสูงสุดได้นั้น เบื้องหลังของความสำเร็จที่แท้จริง ล้วนมาจากบุญ ที่เคยทำเอาไว้ในอดีต นับภพนับชาติไม่ถ้วนนั่นเอง แม้ การที่พระภัททชิเถระนี้ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เพราะบุญบารมี ที่ท่านบำเพ็ญมาในพระพุทธเจ้า ในพระปัจเจกพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์ทั้งหลายในอดีต บำเพ็ญมาเรื่อยไม่เคยขาดเลย บุญที่ท่านทำนั้นน่ะ มีแต่บุญใหญ่ทั้งนั้นเลย เป็นบุญที่สามารถ ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้โดยเร็วพลัน เราก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ต้องสั่งสมบุญบารมีให้มากๆเราต้องตั้งใจสร้างบารมีกันต่อไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์